ກຳລັງວ່າຊິເຮັດຂອງກິນ พี่แม็กก็เอิ้นมาเปิดประตูให้ ที่จริงประตูตอดบ่ได้ล็อก แล้วพอแต่เข้ามาเพิ่นก็กอดโลดได๋ พี่แม็กจะเป็นคนแบบว่าเวลาไปเวียกหรือว่าเลิกเวียกมาเฮือนก็จะกอดจะหอมก่อน เป็นแบบนี้ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ก็ยังแสดงความฮักสม่ำเสมอทุกๆมื้อ และตอนนี้ตอดก็สิฟ้าวมาเฮ็ดแนวกิน เพราะว่าท้าวอะนะว่าจ่มหิวข้าวแล้ว มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูที่ท้าวมักคือเก่า นั่นก็คือดูกข้างหมูผัดพริกแกงไต เวลาผัดตอดก็จะบ่ใส่น้ำมัน จะใส่น้ำลงไปก่อนหน่อยนึง แล้วจึงเอาดูกข้างหมูลงไปผัด บ่ฮู้ว่าไผเป็นคือตอดบ่ เวลาซื้อซี้นหมู ซื้อซี้นไก่หรือว่าปลา ก็จะเอามาหั่นตามเมนูที่เฮาต้องการเฮ็ด แล้วก็เอามาใส่ถุงซิปล็อกขนาดใส่ซี้นที่เฮาจะเฮ็ดกินในแต่ละมื้อ จากนั้นก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ และเวลาที่เฮาจะเฮ็ดกินแต่ละเทื่อก็แค่เอาออกมาแช่น้ำแล้วก็เอาเฮ็ดกินได้เลย ตอดว่าเฮ็ดแบบนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกสบาย แล้วก็เฮ็ดให้ตู้เย็นเป็นระเบียบหลายขึ้น และตอนนี้เมนูผัดดูกหมูพริกแกงไต้ของเฮาก็ฟดได้ที่แล้ว เฮาจะปรุงรสด้วยน้ำตาลน้อยนึง แล้วก็ซอสหอย และใส่รสดีลงไปน้อยนึง ที่จริงเครื่องพริกแกงไต้เขาเจ้าก็ปรุงสำเร็จมาแล้วแหละ แต่ว่าเฮาก็ปรุงอีกน้อยนึงให้ได้รสชาติตามที่เฮาต้องการ แล้วก็ต้มปะไว้จักหน่อยพอให้น้ำมันแห้ง แล้วมื้อนี้ตอดก็สิเฮ็ดอีกเมนูนึงก็คือตำมะเขือใส่มะเผ็ดใหญ่ พอดีว่าตอนไปซื้อเครื่องพริกแกงเห็นเขาเจ้าขายมะเผ็ดใหญ่ก็เลยว่าซื้อมา แล้วตอดก็ยังซื้อข้าวเหนียวมาอีกสี่ห่อว่าสิเอามากินกับแจ่วมะเผ็ดใหญ่ จักเป็นจั่งใดบุแหละทุกคน รู้สึกว่าอยากกินแต่แบบเป็นอาหารลาวๆของเฮา ประเภทเอาะ ป่น แจ่ว หรือว่าซุป คันว่าตอดสิเฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด แล้วพี่แม็กก็บ่ค่อยมักกินนำปานใด คันเฮ็ดกินก็กินแต่ผู้เดียวก็คือว่าบ่แซ่บ พี่แม็กเลาจะมักกินแบบผัดๆทอดๆกับข้าวเจ้าร้อนๆ และอีกอย่างตอดก็บ่อยากเฮ็ดของกินหลาย เฮ็ดเทื่อนึงก็ประมาณอย่างสองอย่างกินนำกันแล้วก็แล้ว ก็เลยว่าอาหารลาวๆเฮาหั้นโดนๆจั่งได้เฮ็ดกินเทื่อนึง และตอนนี้เมนูผัดดูกข้างหมูพริกแกงไต้ของเฮาก็สุกแล้ว ตอดก็สิตักใส่จานปะไว้ และตอดก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือสิต้มไข่กินกับแจ่วมะเผ็ดใหญ่ เพราะว่าถ้าสิกินแต่แจ่วมะเผ็ดใหญ่หลายก็ย้านเจ็บท้อง ต้มไข่ปะไว้แล้วก็สิเอาเครื่องแจ่วหั้นมาอบ ตอดจะบ่ได้ปิ้งเอา เพราะว่าบ่มีเตาไฟ และถ้าตอดเฮ็ดเมนูปิ้งย่างตอดก็เอามาอบเอาแบบนี้แหละ เพราะว่าเฮือนแถวตอดอยู่มันเป็นเฮือนทาวน์เฮาส์ จะบ่สะดวกในการแต่งกินหลายปานใด ถ้าว่าสิดังไฟปิ้ง กลิ่นมันก็สิไปรบกวนเฮือนอ้อมข้าง และส่วนหลายคนอยู่ในหมู่บ้านนี้เขาเจ้าก็จะบ่มักแต่งกินหลายปานใด เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านจะมีกลุ่มไลน์ที่เขาเจ้าขายของกิน หรือหิ้วของกินจากร้านทางนอกมาขาย และตอนที่ตอดยังบ่ทันมาอยู่นี่ พี่แม็กเลาก็บอกว่าเลาก็สั่งของกินจากไลน์ในหมู่บ้านนี่แหละมากินทุกมื้อ เพราะว่าท้าวหั้นนะอยู่คนเดียวแล้วก็เฮ็ดของกินบ่เป็น แล้วพี่แม็กยังบอกอีกว่าคันแต่งกินเป็นก็สิบ่เฮ็ด เพราะว่าเลิกเวียกมาฮอดเฮือนแต่ละมื้อก็คือเมื่อยแฮง ก็เลยว่าแต่ละมื้อต้องสั่งข้าวมากิน และของกินมื้อนี้ท้าวก็บอกว่าแซ่บแฮง มีการยกโป้ให้อีกได้หั้น อันใดที่เฮ็ดให้กินก็ว่าแซ่บหมดหั้นแหละเนาะ เฮ็ดของกินบ่เป็น เพิ่นเฮ็ดอันใดให้ก็ต้องได้กินอิอิ และคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ตอดแหน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย